ครับก็สำหรับพิธีการนะครับในส่วนของ
การแสดง ของนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยกุ่มในชื่อชุด
ศึกษา คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และแขกที่ได้มีโอกาสต้อนรับประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา เนื่องในโอกาสวัน
เรียนขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ผู้หนุ่มเสมอนะครับ ท่านดร.จุรีรัตน์พินิจมนตรีท่านผู้อำนวยการสำนักงานท่านนายกสมศักดิ์เกียรติรัฐา นะครับท่าน นายกเทศมนตรีตำบลบางพระ นะครับท่านสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีอย่างเป็นทางการ ในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง 72 ลูกหลานของพี่น้องประชาชนพื้นบ้านแล้วก็ยังมีลูกหลานที่
ครับกับท่านผู้การดิเรก เตชะมานะครับพร้อมด้วยคณะคุณครูนะครับที่ได้รับโดมนะครับอาคารอเนกประสงค์อย่างเป็นทางการนะครับมูลค่า3 ล้าน
ท่านสุพงษ์เสมอวงศ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระท้องถิ่นท้องที่ ท่านปลัด ศรีราชา
นะครับเดี๋ยว ทำพิธีพร้อมกันรอสัญญาณพร้อมกันนะครับ ครับเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติครับร่วมนะครับ นับ5นะครับ 5 4 3 2 1เปิดนะครับโอ้เรียบร้อยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณท่านนายก วิทยาคุณปลื้มนะครับรวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเป็นทางการ ขอจากทางท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ
เปิดอาคารเรียนนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ